ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Go to Bed หรือว่าไปเข้านอนนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกม horror นะครับผมเกมสร้างโดยโจเซฟผมเหรอหยอกเล่นนะโจเซฟมูลาสอ่านไม่ออกนะครับโอเคผมจะไม่อ่านแล้วกันสร้างคนเดียวด้วย อืมโอเคเรามาลองเริ่มกันดีกว่า โอเค เกมนี้เป็นเกมผีเท่าที่ผมรู้มานะครับ สถานการณ์ที่หนึ่งโดยตัวทดลอง A ไปนอน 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 นอนเลย นอนเลยเคยนอนแล้ว อ่ะผมนอนแล้ว แล้วไงต่อคุณได้ล็อกประตูห้องไหมประตูนะอ๋อเกมมันต้องเกี่ยวกับการล็อกประตูเหรอไม่ได้ล็อกดิ เฮ้ยใครเข้ามาเอ่ย อุ๊ย เดินมาหน้าห้อง ไอ้ยาผมตายแล้วเหรอ ไอ้ทาวิ่งมันโคตรตลกอะ <laughs> Situation fail มีคนเข้ามาได้เริ่มใหม่ไหมเริ่มดิ <laughs> ทาวิ่งแม่งโคตรตลกอะคุณผู้ชม เอ่อโอเคเรายังไม่ควรไปนอนใช่ไหม เอ่อ เอ่องั้นก็ มีอะไรให้ทำบ้างในห้องอ๋อเราเรากด use อ๋อผมนึกว่า use ไฟโอเค โอเคอันนี้คือนอนนอนได้ เราเขาต้องล็อกประตูใช่ไหม มีรูปด้วยฮะโอ้ภาพโคตรเวียนหัวเลยภาพดูเวียนหัวจังฮะ ซ่อนมีดด้วยเหรอเราต้องซ่อนมีดด้วยเหรองั้นเราก็ ซ่อนมีดแล้วกัน ตู้มีอะไรไหมไม่มีประตูอ๋อประตูล็อกได้โอเค ทีวีเปิดได้นู่นนี้ หน้าต่างปิดเออใช่แล้วคนเออมันมันล็อกได้ไหมหรือมันปิดเฉยๆโอเคล็อกไม่ได้ อันนี้อะไรอะ มี security อ๋อมีมีระบบเตือนภัยนะครับผมป้องกันภัย นอนเลยแล้วกันเอ้าผมลืมปิดอ๋อมันปิดให้ประตูปิดให้ ปิดไฟดิเออปกติผมไม่ค่อยปิดไฟนอนนะแล้วแต่วันแล้วแต่ feel ไง บางทีก็แล้วแต่ feel คุณล็อกประตูหน้าหรือยังล็อกแล้วครับ เคาะใหญ่เลยนะ เอ่อปิดหน้าต่างหรือยังปิดแล้วครับ เออ เอ่อได้กันสัญญาณการขโมยหรือยังกันแล้วดี อ้าวมันทุบเข้ามามันแจ้งแล้ว ซ่อนมีดหรือยังซ่อนแล้วครับ คือเขาจะใช้มีดในบ้านเราฆ่าเราจริงๆเหรอไม่รู้สิถ้าเป็นผมก็คงจะแบบ ถ้าเป็นผมคงจะใช้มีดของคนอื่น โอเค ไม่มีใครเข้ามาได้ ไปสถานการณ์ต่อไป สถานการณ์ที่สอง ตัวทดลอง B ทดลอง B ก็ไปนอน ทำไมบ้านมันเละๆแปลกๆอ่ะ บ้านมันแบบเหมือนคนติดเหล้าเลย <laughs> ผ้าก็ไม่ซัก โอ้ เราสามารถไปนอนได้เลย ใช่ไหม ลองลองลองนอนได้ไหม ครั้งนี้เราจะโดนใครฆ่า บ้านปลอดภัยหรือยัง ปลอดภัยแล้วดิ แน่ใจไหม ทำไมมันขึ้นให้ retry กับ yes งั้น retry แล้วกัน อ๋ออ๋อมันมันไม่ไปเริ่มตรงแรกใหม่เหมือนคนนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปล็อกบ้านดีกว่า ผมรู้สึกว่าบ้านเหมือนผมเคยเห็นเหมือนเป็นบ้านฟรีเลยบ้านอันเนี้ย เออใช่บ้านฟรีจริงด้วยมีอะไรให้ทำบ้างเอ่ย ปิดประตูได้ ซ่อนมีดเนาะ ซ่อนมีด โอเค หน้าต่าง ตั้งสัญญาณการขโมย อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ล็อกประตูหน้า เอ้ย อะไรอะชั้นใต้ดินเหรอ หรืออะไร หรือว่าทิ้งขยะ หรือมันคืออะไร ทำไมมัน มันดูแปลกๆอะบ้านหลังเนี้ยเหมือน มัน ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ ยังไงไม่รู้ <laughs> มีฮีเตอร์ด้วยแหละ แต่ว่า มันดูแปลกๆอะ บ้านนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมใช่ น่ชัวร์ใช่ไหม ชัวร์ ดี เอ้า ไม่มีใครบุกมาเหรอ สถานการณ์ที่สาม subject สี่ ไปนอน ทำไมฉันฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันมาที่นี่ได้ยังไง เอ้า แล้วผมนอนได้ไหม ไม่ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ต้องหนีไปจากที่นี่ ผมอยู่ที่ไหนอะ มันลงฆ่าสัตว์ ผมต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ Leave now ล็อก มีกระดูกมีมือด้วย เราสเตลได้ไหม ย่อไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อุ๊ย ตกใจนึกว่าหน้าคน คนเหมือนหน้าคนอะ เออ เหมือนจริง ใครอะ อุ้ย โอ้โห สภาพเละเลย หยิบกุญแจแล้วไงต่อมีอะไรอีกไหมข้างบนเอ๊ะ ผมว่าใช่เราเราโดนลักพาตัวมาเอ๊ะเฮ้ยคนหายเอาแล้ว เฮ้ยนั่นแหละลักพาตัวมา เนี่ยหลอนอันนี้มากเลยแม่งทำโคตรโคตรหลอนนะเห็นปะแบบ เออจริงนะเขา สรรหาวาง access ดีนะ ผมกลับไปนอนได้ ไม่อยากนอนอะ กลับไปนอนได้ไหมอะ ตูปิดได้นอนนอนได้ไหม มันไม่ให้นอนแล้วอะ ไม่เป็นไร เออเราต้องเปิดออกไปใช่ไหม ปิดปิดไป อ่าจริงด้วย ฉันต้องหาทางออกเดี๋ยวนี้เลย แล้วคนนั้นเขาออกไปก่อนหน้าเราแล้วเหรอหรือยังไง คนที่เขาออกมาได้ก่อนหน้าเนี่ย เออประตูประตูหน้าประตูหน้าเอาอ๋อเออ <laughs> มันมันไม่มีประโยชน์มันล็อกฉันต้องการโค้ด โค้ด โค้ดจากไหนก่อนหน้าต่าง โอ้มันมันล็อกเลยนะแต่ว่าเออมันมันปิดอยู่อ๋อแต่ว่าถ้าเปิดก็ต้องสัญญาการขโมยสัญญาการขโมยอ่ามันเปิดอยู่นะถ้ามีเชือกก็ตัดได้อยู่แหละ แต่ว่าเอามีดตัดอ่ะ อ่า เรียบร้อยทำตัวเอง มันเอาของที่มีประโยชน์เอาไปทิ้งหมดแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วต้องกลับไปข้างล่าง เอ๊ะ ทำไมแกถึงยังไม่ไปนอน ถ้าคนเดินโคตรตลกอ่ะหรือมันเป็นคนที่ คนที่เราเจอในห้องใต้ดินเมื่อกี้ป่ะที่หายอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นใหม่ได้ไหมแต่ว่าเปิดทุกอย่างทิ้งไว้เราจะรอดไหม เดี๋ยวลองลองเล่นใหม่ดูลองเล่นใหม่ดู อันนี้กลับมา subject A เรา speed run เลยเราปิดทุกอย่างเสร็จปุ๊บนอนเลยครับเราตอบ no ด้วยเอออยากรู้เลยว่าถ้าเราตอบ no ทั้งที่แบบเราทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วจะเป็นยังไง คือคือยังไงมันก็ต้องบุกเข้ามาได้อยู่แล้วเพื่อมาจัดการเราแต่ผมผมเดานะว่าเราอ่ะคือคนเนี่ยที่โดนลักพาตัวอาจจะเป็นคนเนี่ยแหละคนที่เราเล่นอยู่เนี่ยโดนลักพาตัวมา แบบ มันอาจจะเป็น canon คือ situation แรกอ่ะเรา อาจจะเก็บของทุกอย่างแต่ว่า ก็คือเก็บเก็บของทุกอย่างแต่ว่าอาจจะลืมสัญญาการขโมยมีดมีดมีดมืดเก็บหมดแต่ว่าอาจจะลืมแล้วเราก็โดนลักพาตัวมาผมว่าใช่ ผมตอบ no หมดเลยนะรอบนี้จะลองดู อ่าตอบ no อีก ตอบ no ให้หมดอ่ะ เอา no อีกอ่ะ อะโนอีกอ่ะซ่อนมีหรือยังก็โนหมดเลยดีครับ มันก็เหมือนเดิมนะ ถึงผมจะตอบโนไปแล้ว เออ ดีมาก แกรอดมาได้ไงเนี่ย subject มาแล้วนะครับ Oh my god เราเรานอนเลยแล้วกัน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เอ๊ะ หรือว่าเรา เราเราลองแบบ ไม่รู้สิ ผมอยากลองออกหน้าต่างอะผมรู้สึกว่าประตูหน้ามันออกได้อยู่แล้ว คือเดินออกไปเลย แต่หน้าต่างมันจะลุ้นขนาดไหนแบบเอาเชือกไปตัดปุ๊บมันจะดังไหมอะไรเงี้ย ซ่อนทุกอย่างปิดทุกอย่างยกเว้นซ่อนมีด โอเคจำไว้นะ หนึ่ง สอง สาม และไปนอนปึ๊บหรือว่ามันอาจจะบังคับแบบให้เราเป็น bad ending อย่างเดียวเลย คือเราตายอย่างเดียวอะไรอย่างงี้เปล่า ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ชัวร์เลย บ้านปลอดภัยยัง ปลอดภัยแล้วครับ แน่ใจไหม แน่ใจครับ ดี อันนี้เราก็จะ speedrun เหมือนเดิม ไปเก็บของให้หมด แล้วก็ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มาที่นี่ได้ไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้องรีบออกไปแล้ว ไถไปเลยครับ ฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ไถเลยครับ ไถเลยครับ แฮ่เนี่ย มันตัวเดียวกันเลยปะที่มันหายไปเมื่อกี้ แล้วเพลงหายด้วย เตรียมออกครับคุณผู้ชม ฉันต้องหาทางออกเดี๋ยวนี้ หน้าต่างมันมันมันปิดไว้ต้องมีอะลามอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค มันก็ต้องหาอะไรมาตัดเชือกนะครับ ตัดสายพวกนี้ มันล็อกต้องการโค้ด เออ ฉันสามารถเอามีดพวกนี้ไปตัดเชือกได้นะ ตัดสายไฟดิเชือกอะไรหลายรอบละ เดี๋ยว อันนี้ออกไม่ได้เนาะ เฮ้ย ตอนนี้ก็ออกทางหน้าต่างได้แล้ว อ้าว ไม่มีฉากปีนหรืออะไรเหรอ จบ โอเค คือเรารอดใช่ไหม ขอบคุณที่เล่น กลับไปที่เมนู คือเรารอดเนาะ โอเค รอดก็ดี <laughs>